เอนไซม์แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เท่ากันนะบางเอนไซม์เนี่ยสามารถทำงานได้ดีที่อุณหภูมิสูงๆนะเช่นพวกแบคทีเรียที่อยู่ตรงบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ไหมคะมีชีวิตอยู่ได้นะเพราะมันมีเอนไซม์หลายๆอย่างที่สามารถที่จะทำงานได้ดีที่อุณหภูมิสูงๆอันนี้ก็จะเป็นค่าทั่วๆไปนะคะของเอนไซม์ที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตในร่างกายของเรา physiological temperature ก็คือ37ประมาณ 37.5 ใช่ไหมคะองศาเซลเซียส นะคะเพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง เอนไซม์หรือโปรตีนเสียสภาพธรรมชาตินะมันก็อันนี้เนี่ยรูปร่างที่มันอยู่โดยปกติเนี่ยเขาเรียกเป็น native form นะคะ native state ซึ่งก็สามารถทำงานได้เมื่อให้ความร้อนเข้าไปนะคะ ถ้าความร้อนนั้นมากเกินนะก็จะค่อยๆทำให้มันเกิด denature state ขึ้นมาความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาก็จะน้อยลงนะคะจนกระทั่งถึง ส่วนที่บางเคสเนี่ยอาจจะ denature แล้วกลับไม่ย้อนกลับมานะคะเช่นคุณต้มไข่ จนกระทั่งมันกลายเป็นไข่ต้มเนี่ยมันจะกลับมาเป็นไข่ดิบได้ไหม ได้เหรอจริงเหรอ เธอทำได้ใช่ไหม มีคนทำแล้วจริงเปล่าไม่รู้ นะเล่นกลเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้ แต่บางตัวนะคะเมื่อ denature ไปเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับว่ามัน denature ขนาดไหนนะถ้ามันยังไม่ได้ completely เนี่ยมันก็อาจจะกลับเข้ามาหลังจากที่ทำให้มันเย็นลงนะคะกลับเข้ามาสู่สภาพเดิมเขาเรียก renature นะคะก็จะมีคำนำหน้าอยู่สองคำ denature กับ renature ครูขอขึ้นเรื่องใหม่โอเคครูจบ เรื่องของ kinetics แล้วนะคะแต่ว่า kinetics เนี่ยมันก็จะมาสัมพันธ์กับเรื่องอื่นๆต่อนะ วันนี้ครูจะขอไปเร็วนิดนึงครูยังเห็นคนแหว่งๆอยู่กำลังเป็นห่วงอยู่นะคะ บอกเพื่อนเพื่อนไม่มาเพราะอะไรฝนตกเหรอมันเพิ่งตกเมื่อกี้นี้เอง นะแต่ว่า ขอให้ไปอ่านดูให้เข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะสอบแล้วนะทีนี้ วันนี้เนี่ยยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะเพราะฉะนั้นจะไปเร็วนิดนึง เอนไซม์เนี่ยนะคะมันอาจจะถูกกระตุ้นหรือถูกยับยั้งในการทำงานก็ได้นะทีนี้ในการยับยั้งเนี่ยเขาจะเรียกตัวที่มายับยั้งว่าเป็น inhibitor หรือตัวยับยั้งในภาษาไทยก็จะเป็นโมเลกุลที่ทำให้เอนไซม์ activity นั้น น้อยลงนะคะหรือหายไปเลย abolish ก็คือหายไปเลยนะโดยที่มันอาจจะไปทำให้ substrate เนี่ยไม่สามารถเข้ามาจับที่ active site มันมีกลไกการทำงานหลายแบบนะคะ หนึ่งไม่ inhibitor ตัวนี้หรือตัวยับยั้งเนี่ยนะคะไปกันกีดกันไม่ให้ substrate เข้ามาจับที่ active site หรือ พอไปจับกับเอนไซม์แล้วเนี่ยทำให้เอนไซม์ตัวนั้นไม่สามารถที่จะเร่งปฏิกิริยาได้ นะคะก็จะมี สองประเภทคือ reversible กับ irreversible reversible จะเป็น ตัวที่ไปจับกับเอนไซม์แบบ non covalent นะ non covalent ก็คือแรงอ่อนๆนั่นเองนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะย้อนกลับหลุดออกมาได้นะคะ อีกอันหนึ่งคือ irreversible ตัวนี้แน่นอนถ้ามันไม่ย้อนกลับก็แปลว่ามันต้องจับอย่างแน่นหนานะด้วยพันธะ covalent bond แล้วก็อาจจะทำให้เอนไซม์ตัวนั้นเนี่ยเสียสภาพธรรมชาติไปนะทำไมเราต้องเรียน inhibitor เพราะว่าเราเอามันมาใช้ประโยชน์มากมาย นะคะเดี๋ยวเราดูทีละตัวนะ reversible ก่อน reversible ย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันย้อนกลับได้เพราะมันจับด้วยพันธะ non covalent นะคะแบ่งย่อยออกมาเป็น 3 ประเภทนะ competitive uncompetitive แล้วก็ mix เดี๋ยวดูทีละตัว competitive แปลว่าอะไรคะ แย่งใช่ไหมแข่งกันแย่งกันนะแย่งกันไปจับที่ active site นะแย่งกันได้ด้วยคุณสมบัติมันต้องมีอะไรพิเศษมันถึงแย่งจับได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายๆกันกับ substrate นะคะ มันไปแย่งจับที่ active site นะถ้า แย่งจับแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น DI complex พอเป็น DI complex ปุ๊บ substrate จับไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิด product ขึ้นมา อันนี้เป็น competitive ทีนี้จะเห็นว่า เราอาจจะเขียนจลศาสตร์ของ competitive อันนี้ได้นะฮะ จำกราฟอันนี้ได้ไหม ครูบอกว่ามันมีกราฟอยู่สองสามอันที่คุณจะต้องจำหนึ่ง progress curve ใช่ไหมคะสอง substrate saturation curve สาม Lineweaver-Burk หรือ double reciprocal plot นะทีนี้ double reciprocal plot เนี่ยก็คือ plot ระหว่างเศษ1ส่วน v กับเศษ1ส่วน s ใช่ไหมคะ จะได้กราฟเป็นเส้นตรงนะทีนี้เส้นตรงตรงนี้เนี่ยมันมีจุดตัดใช่ไหมคะ ที่ทำให้เราไปหาค่าเศษ1ส่วน v max กับเศษ1ส่วน km ได้ นะจากคราวที่แล้ว นะทีนี้ ไอ้ตัว competitive เนี่ยนะมันแย่งจับ คุณลองคิดดูซิว่ามันมีพารามิเตอร์ทางจลศาสตร์ที่เราคุยกันอยู่ 2 ตัวคือ Km กับ Vmax ใช่ไหม แล้วอะไรที่มันจะถูกกระเทือน KM คราวที่แล้วเราเรียนว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกว่ามันมีความสามารถจับ กันได้ดีไหมใช่ไหมระหว่าง substrate กับ enzyme ถูกไหมคะ ค่า KM น้อยๆ ก็จะดีใช่ไหม ก็จะมีมันมี affinity ที่ดีต่อกันนะคะ ทีนี้ถ้ามี inhibitor เข้ามาแย่งจับอ่ะ ใช่ไหมแย่งจับคุณคิดว่ายังไงคะ อันนี้มันเป็นแข่งนะคะแข่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่เราสมมติเราใส่ substrate เข้าไปใช่ไหมทำงานได้100%ใส่ inhibitor เข้าไปอ้าวตอนนี้แย่งจับละใช่ไหมมันการทำงานของมันแทนที่จะเป็น100มันอาจจะลดเหลือ 70% นะคะ ทีนี้เราอยากจะเอามันคืนมา เราสามารถทำได้นะ ใส่ substrate เข้าไปมากขึ้น เพื่ออะไรคะ แย่งคืนมานะคะเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นกระบวนการ reversible ที่คุณสามารถใส่ substrate เข้าไปแย่งปฏิกิริยากลับคืนมาให้สู่ สภาพเดิมได้นะเพราะตรงนั้นเนี่ยค่า Km นะคะจะถูกเปลี่ยนไปเวลาที่เราใส่ inhibitor ค่า Km เปลี่ยนไปแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องใส่ substrate เข้าไปเยอะขึ้นถูกไหมคะ เพื่อที่จะให้มัน ค่า V มี ส่วนที่เท่ากับครึ่งหนึ่งของ Vmax ถูกไหม อันนี้กลับไปเรื่อง definition ของ Km นะ ครูทวนให้อีกทีหนึ่ง Km คือ Michaelis-Menten constant ถูกไหมคะ มีค่าจำเพาะเจาะจงสำหรับเอนไซม์แต่ละตัวต่อ substrate แต่ละตัวใช่ไหมเอนไซม์บางตัวมี substrate หลายตัวนะ ค่า Km คือ ค่าความเข้มข้นของ substrate ที่ทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นแล้ว V มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของ Vmax ถูกปะ นี่คือตัวนะมันถ้าค่า Vmax ในกรณีที่มีไม่ใช่ Vmax ค่า Km ในกรณีที่มี inhibitor เข้ามา ยับยั้งนะฮะค่า Km นี่จะทำไมคะ จะสูงขึ้น เพราะว่าคุณจะต้องใส่ substrate เข้าไป มากขึ้นเพื่อดึงปฏิกิริยากลับเข้ามานะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกราฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดตัดนี่คือลบเศษหนึ่งส่วน Km ใช่ไหมคะ ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ ทีนี้ถ้า มันตัดนะคะเส้นพวกนี้คือเส้นที่ใส่ inhibitor มากขึ้นมากขึ้นนะคะ จะเห็นว่าค่าของเศษหนึ่งส่วน Km ลดน้อยลงใช่ไหม ถูกไหมคะ ลดน้อยลงถูกปะ ก็แปลว่าค่า Km มากขึ้น ยังงงๆอยู่ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่า Km จะเปลี่ยนไปแต่ Vmax มันยังคงเดิม นะ Vmax มันยังคงเดิมจุดตัดอยู่ที่เดิมเลยนะคะ อ่ะอันนี้เป็นจลศาสตร์ของ competitive inhibitor มาดู uncompetitive กับ mixed inhibition หน่อยนะฮะ un ก็ไม่แข่งละ นะคะไม่แข่ง ไม่แข่งนี่ก็แปลว่า มันจะไปจับที่อื่นที่ไม่ใช่ active site นะ uncompetitive เนี่ย S จับได้นะคะเกิดขึ้นมาเป็น ES แล้ว I เนี่ยจะไปจับอีกบริเวณหนึ่ง นะคะอีกบริเวณหนึ่งแต่ทำให้เอนไซม์ตัวนี้ทำงานได้ น้อยลง นะอันนี้ไม่แข่งไปจับอีกที่หนึ่ง Mixed inhibition นะคะเป็น reversible เหมือนกันนะ Mixed inhibition เนี่ยอาจจะจับ ก่อนหรือหลัง substrate ก็ได้ นะฮะอันนี้จับก่อนใช่ไหมคะแต่ว่ายังไงก็จะสามารถจับกับ substrate ได้นะคะก็จะเป็น ESI complex อันนี้จับกับ substrate ก่อนแล้ว I มาจับทีหลังก็เป็น ESI complex ซึ่งทำงานได้น้อยลง นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะจับที่อีก site หนึ่งที่ไม่ใช่ active site เพราะฉะนั้นไอ้ตรงจลศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะคะทั้ง Km แล้วก็ Vmax จะเปลี่ยนไป นะคะในกรณีทั้งสองอันนี้ จบเรื่อง irreversible reversible มี 3 อย่างถูกไหม competitive นะคะแล้วก็ uncompetitive กับ mix ที่พวก irreversible ยับยั้งแบบไปแล้วไปเลยไม่ย้อนกลับนะคะก็จะจับด้วยพันธะ covalent แล้วส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยจับแล้วมันจะไปทำให้ functional group เราเข้าใจคำว่า functional group ใช่ไหมคะ บนเอนไซม์คือตัวไอ้ตัว แขนงข้างอะไรที่มันทำหน้าที่สำคัญสำคัญพวกนี้นะคะ ไม่ทำงานนะคะ functional group ที่บริเวณ active site ด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันจะจับกับ ตัว inhibitor จะจับกับเอนไซม์เป็น AI complex หรือจะจับกับ ES เป็น ESI complex ก็ได้นะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจับแล้วมันอยู่นิ่งๆเลยนะคะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เขาเรียก dead end complex นะอันนี้ก็เป็น irreversible ยังงงเล็กๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างเนาะ พวกนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะใช้เป็นยาใช้เป็นพวกที่ไป ทางการเกษตรนะคะหรือใช้ในบ้านเรือน ใช้ในระบบในร่างกายของเราเนี่ยมันก็มีการ control ระบบเมตาบอลิซึมโดยใช้ inhibitor เช่นเดียวกันนะคะแล้วเรายังใช้ inhibitor ไป ศึกษาถึงโครงสร้างแล้วก็กลไกการทำงานของเอนไซม์ได้ ดูตัวอย่างแต่ละตัวนะคะ อันนี้เรื่องยาก่อน ชื่อคุ้นๆไหม
ทามิฟลู
โอเซลทามิเวีย ช่วงที่หวัดนกหวัดหมูอะไรทั้งหลายนะคะระบาดเนี่ยก็จะมียาเกิดขึ้นมาใหม่ๆมากมายนะคะอันนี้เนี่ยเขาก็ใช้หลักการของการเป็น inhibitor ของเอนไซม์นะคะคือปกติเนี่ย เวลาที่ substrate หรือตัว inhibitor จะไปแย่งจับเนี่ยที่บอกแย่งจับที่ active site เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันเหมือนกับ substrate ถึงจะแย่งจับได้นะคะอาจจะเป็นโครงรูปโครงร่างหรืออะไรพวกนี้คุณสมบัติทางเคมีนะคะ ที่มันมี inhibitor ที่ อาจจะมีโครงสร้างหรือโครงมีคุณสมบัติ คล้ายกับ transition state TS จำไอ้นั่นได้ไหมคะ ที่เราให้สมมุติฐานไป 3 อย่าง ใช่ไหม lock and key นะ induced fit แล้วก็มี transition state stabilization นะฮะมัน transition state stabilization เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เขายอมรับอยู่ในขณะนี้นะคะถึงกลไกการทำงานของเอนไซม์เพราะฉะนั้นไอ้ตัว transition state ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นตัวที่สำคัญนะคะแล้วก็ฟิตพอเหมาะพอเจาะกับตรง active site มันพวก inhibitor เนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติเหมือนกับ transition state ก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะดีมีคุณสมบัติในการที่ไปออกฤทธิ์ได้ดีกว่า ที่มันจะเหมือนกับ substrate ดูนะคะว่า oseltamivir เนี่ยมันไป รักษาโรค อันนี้ได้ยังไง โรคหวัดนกกับหวัดหมูนะฮะก็เป็นไวรัสใช่ไหมคะ ใช่ปะ ตอนนั้นเรากลัวจะตายใช่ไหมเพราะมันระบาดที พวกอะไรนะไก่ตายหมดเลยที่เขาเผากันเยอะๆเอาไปขุดหลุมฝังใช่ไหมแล้วก็เราก็กลัวเพราะเรากินใช่ไหมเรากินไก่อะไรพวกนี้เราก็กลัวมันจะมาถึงเราตอนนั้นจำได้ไหมนายกทักษิณยังออกรายการกินไก่ทอดให้ดูว่าไก่ไทยปลอดภัยฮะ ทีนี้มันไปยังไงคะดูกระบวนการนิดนึงนะฮะ เวลาอันนี้เป็น host cell นะฮะเวลาที่มันเข้ามาไอ้ไวรัสเข้ามา ในสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะอันนี้เป็น host cell อันนี้มีนิวเคลียสนะฮะมันเข้าไปในเซลล์แล้วเนี่ย มันจะ ทำให้เป็นโรคได้นี่มันจะต้องเพิ่มจำนวน นะฮะเพิ่มจำนวนขึ้นมาทีนี้ไอ้ไวรัสพวกนี้เนี่ยพอเพิ่มจำนวนนี่มันก็ต้องเป็นไอ้ cell replication ใช่ไหม ต้องเพิ่มปริมาณใน whatever virus อยู่ข้างในไวรัสเช่นพวก DNA RNA อะไรพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะหลุดออกมาจาก host cell เพื่อที่จะไป ติดอีกเซลล์อื่นๆอีกแล้วก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ในกระบวนการที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะฮะมันจะมีเอนไซม์ที่มันทำงานอยู่นะคะ อันนี้ฟังครูแล้วกันนะแล้วคุณค่อยไปดูอีกทีหนึ่งให้เข้าใจนะคะ ตรงที่มันจะหลุดออกมาเนี่ยนะคะตรงรอบๆผิวของไวรัสเนี่ยมันจะมีพวกโปรตีนอะไรอยู่มากมายนะ hemagglutinin ทำหน้าที่ จับกับ receptor ที่ host cell ที่ผิวของ host cell นะคือก่อนที่มันจะออกไปเนี่ยมันก็ค่อยๆค่อยๆออกไปใช่ไหมคะแต่นั้นมันจะมี receptor ที่มันยึดไว้อยู่นี่มันจะหลุดออกไปได้เนี่ยมันจะต้องมีเอนไซม์มาตัด นะฮะเอนไซม์ตัวนี้คือ neuraminidase ตัดเพื่อให้มันหลุดออกไป นะคะตัดที่ไหนนะ substrate ของ neuraminidase คือ sialic acid เป็นน้ำตาลนะคะ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่า neuraminidase ก็เป็น เอนไซม์ที่อยู่บนไวรัสเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอยู่บนผิวเนี่ยนะมันก็จะมาตัดนะคะตัดแล้วก็อันนี้ก็จะหลุดออกไป ทีนี้ inhibitor ของเรานะคะตัวยาที่เราใช้ oseltamivir เมื่อตะกี้นี้เนี่ยเป็น inhibitor ของ neuraminidase นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ inhibitor เนี่ยมันก็จะมาจับกับ เอนไซม์อันนี้นะคะ neuraminidase ทำให้ neuraminidase ทำไมคะ ไม่สามารถไป ตัด ตรง receptor ได้ นะไวรัสก็ไม่หลุดออกมานะคะไวรัสก็ยัง ถูกยึดเอาไว้เพราะฉะนั้นมันก็ไปเพิ่มจำนวนไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ใช้หลักการของการเป็น competitive inhibitor reversible นะคะเพราะว่ามันมี oseltamivir มันเป็น inhibitor ที่เป็น competitive นะฮะแล้วมีลักษณะคุณสมบัติที่คล้ายๆกับ transition state ครูเห็นหน้างงๆเยอะนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าครูมีเวลาครูอาจจะย้อนกลับมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าไม่มี <laughs> ไปอ่านเองได้ค่ะ ตรงนี้มีคำอธิบายอยู่นะคะ อ่ะโอเค อีกอันหนึ่ง AIDS นะคะคล้ายๆกันเป็นไวรัสเหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยเอดส์เนี่ยเป็นโรคที่แบบโอ้โหตอนนั้นฮือฮามากเลยเพราะมันน่ากลัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมียาออกมาเยอะมากนะ ยาที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้หลักการหลายส่วน คล้ายๆกันนะคะ ไวรัสเข้ามาใน host cell นะคะHIV เนี่ยเป็น retrovirus ก็คือเป็น RNA genome นะแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะสร้าง RNA นะคะไปเรื่อยๆ step ที่หนึ่งคือ fusion fusion ก็คือหลอมเอา membrane ใช่ไหมคะ fuse เข้าไปใน host cell นะแล้วก็มีการสร้าง RNA นะคะการนี้ใช้ enzyme reverse transcriptase นะคะสร้าง RNA ก่อนแล้วก็สร้างเป็น DNA ขึ้นมานะพอสร้าง RNA เสร็จเนี่ยจะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่า integrase นะ integrase ทำอะไร integrase ทำหน้าที่ insert DNA ของไวรัสที่สร้างขึ้นมาใหม่ ใส่เข้าไปใน host นะคะใส่เข้าไปใน host genome นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เป็น DNA ที่ใส่เข้าไปใน host genome เนี่ยก็จะถูกสร้าง transcribe transcription ใช่ไหม transcription คืออะไร สร้างเป็นอะไรคะ สร้างเป็นโปรตีนนะฮะ เพราะฉะนั้นสร้างเป็นโปรตีนขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีโปรตีนของอะไรคะ ของไวรัสอยู่กับของ host ด้วยใช่ไหมใช่ไหมคะ เพราะว่ามัน DNA มันมีสองอย่างปนกันอยู่ถูกไหมมันเวลาที่มันจะนั่นออกมาเนี่ยมันจะต้องถูกตัดด้วย protease นะคะ protease ขั้นตอนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้แหละมันเป็นขั้นตอนสำคัญที่เขาถือเป็น target ว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถที่จะหา inhibitor ที่ไปยับยั้งเอนไซม์พวกนี้ ในแต่ละขั้นตอนนะมันก็จะทำให้ไวรัสตัวนี้ไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ โอเคไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการทดลองมาว่าใช้ inhibitor stop ตัวนี้ไหมนะคะ stop fusion ไหม stop ตรงนี้ไหม stop ตรงนี้ไหม stop ตรงนี้ไหมนะแล้วหลาย ๆ ครั้งเขาก็จะใช้หลาย ๆ ตัวนะคะหลาย ๆ ตัวในการ treat คนไข้เนี่ยผสมเป็น combination therapy นะคะก็คือใช้หมดเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ที่การทดลองว่าอันไหนผสมอันไหนแล้วมันจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุด สนุกไหมสนุกนะ สนุกด้วยปวดหัวด้วย <laughs> อันนั้นใช้เป็นยานะคะใช้เป็นยาก็ให้ดูเป็นกรณี สองกรณีอันนั้นเป็นอะไรคะเป็นยาในลักษณะที่เป็นอะไร inhibitor แบบไหน inhibitor แบบไหนคะ competitive
Competitive
competitive นะ ทีนี้ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งของ competitive inhibitor เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะมีข่าวพาดหัวข่าวใหญ่เลยออกทีวีด้วยนะ มีนักโทษ ที่อยู่ในคุกเนี่ยหลายคนเสียชีวิต รู้สึกจะ3 คนหรือ4 คนไม่รู้เสียชีวิตจากการ ดื่มแอลกอฮอล์ นะแอลกอฮอล์เนี่ย คือเขาไม่รู้หรอกว่าแอลกอฮอล์มันมีหลายประเภทนะแอลกอฮอล์บางชนิดก็เป็นพิษบางชนิดก็กินแล้วสนุกดีถูกปะ ใครกินเบียร์มั่งคะเรานานๆทีก็มีเนาะ ทีนี้ เผอิญเนี่ยมันมีพวกที่เขาไปทำก่อสร้างนะคะแล้วเขาเอาเมทานอลเข้าไป เป็น solvent ในการ ก่อสร้างอาจจะผสมสีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้นักโทษเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันเป็นแอลกอฮอล์เขาก็นึกว่ามันเหมือนกัน ก็เลยเอาไปกิน นะเอาไปกินเสร็จก็เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเมทานอลเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ โดยเอนไซม์ alcohol dehydrogenase ที่อยู่ในร่างกายของเรานะฟอร์มาลดีไฮด์คุณก็รู้ใช่ไหมมันเป็นสารที่ทำให้ก่ออันตรายขึ้นมากมายนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ตาเนี่ย sensitive มากเลยนะคะกับฟอร์มาลดีไฮด์เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดตาบอดได้แล้วก็ระบบอื่นๆในร่างกายของเราวันนั้นเขาก็คงกินเข้าไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้นะคะถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะเราวิธีการที่เขาใช้รักษาก็คือเอาเอทานอลนะคะเอทานอลคือโครงสร้างอันนี้นะคะมีคาร์บอน2ตัวใช่ไหมคะเมทานอลมีคาร์บอน1ตัวนะโครงสร้างคล้ายๆกันนะคะก็ใช้เอทานอลเนี่ยเป็นตัว competitive inhibitor เข้าไปแย่ง จับใช่ไหมเพื่อไม่ให้เมทานอลเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นฟอร์มาลดีไฮด์ นะคะ หัวเราะ <laughs> กินเหล้าช่วยได้ <laughs> นะโอเคอันนี้ก็ใช้เป็นอะไรคะการรักษานะคะใช้ concept ของ competitive inhibitor นั่น competitive นะครูให้ตัวอย่าง irreversible บ้างนะคะที่ใช้เป็นยา เพนิซิลลินเรารู้จักดีใช่ไหมคะเป็นยาปฏิชีวนะนะคะทีนี้มันจะทำให้ เซลล์แบคทีเรียอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันตายไปได้ยังไงนะคะอันนี้โครงสร้างของเพนิซิลลินเป็นแบบนี้นะคะเป็น antibiotic ที่สร้างมาจากเชื้อรานะฮะกลไกการทำงานของมันก็คือมันไปทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้งแบบ irreversible สำหรับเอนไซม์ที่เรียกว่า transpeptidase นะฮะ transpeptidase เป็นเอนไซม์ที่สร้าง peptidoglycan หรือ cell wall นะคราวที่แล้วเราเรียนแล้วนะย้อนกลับไปนิดนึงนะเราเคยพูดถึง transpeptidase แล้วก็ cell wall แล้วนะคะมัน cell wall มันทำหน้าที่อะไรฮะ cell wall ก็ทำให้ตัวแบคทีเรียทำไมคะแข็งแรงถูกไหมเหมือนใส่เสื้อเกราะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่แบคทีเรียเข้ามา เหมือนกันเลยเวลาที่มันจะทำให้เราเป็นโรคเนี่ยมันจะต้องเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวน นะเพิ่มจำนวนก็จะต้องมีการสร้างทุกอย่างเหมือนตัวเดิมใช่ไหมคะรวมทั้งมีการสร้าง cell wall ด้วย นะเพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่เราให้ยาเข้าไป ไอ้ตัวใหม่ที่จะต้องสร้าง cell wall ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะถูกยับยั้ง นะคะถูกยับยั้งเพราะฉะนั้นไอ้ตัว แบคทีเรียตัวใหม่ที่เข้ามา cell wall ของมันทำไมคะอาจจะ ไม่อะไรสมบูรณ์นะคะไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่มีการสร้างเลยเพราะฉะนั้นไอ้เซลล์ตัวนี้ก็จะไม่แข็งแรงนะคะก็จะ ถูกสลายไปได้ง่ายนะคะ Irreversible inhibitor ยังใช้ประโยชน์ทางด้านอื่นด้วยเมื่อกี้เราบอกว่าใช้ทางด้านการแพทย์ใช่ไหมแล้วมันอยากไปใช้อย่างอื่นด้วยเช่นทางด้านการเกษตรนะคะ ตัวอย่างก็คือพวกยาฆ่าแมลง insecticide นะมาลาไทออนซึ่งเป็นออร์แกโนฟอสเฟตเนี่ยนะฮะมันถูกใช้ ฆ่าแมลงหลายชนิดเลยนะคะทีนี้คง กลไกการทำงานของมันเป็นยังไง นะเวลาที่ มีการส่ง สัญญาณผ่านเซลล์ประสาทนะคะเซลล์ประสาทเราเรียกว่าอะไรคะ neuron ใช่ไหมคุณเรียนแล้วมันก็จะมีหางใช่ไหมคะ เพื่อไปแตะ อีกตัวหนึ่งถูกไหมแล้วก็ส่งสัญญาณ ข้ามเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่งนะคะทีนี้ในกระบวนการที่มันส่งสัญญาณตรงนั้นเนี่ย มันมีเอนไซม์ที่เรียกว่า acetylcholinesterase นะซึ่งจะสลาย อะเซทิลโคลีนให้เป็นโคลีน นะคะ ทีนี้ตัวมาลาไทออนนะหรือพวก insecticide ที่เป็นออร์แกโนฟอสเฟตอันนี้เนี่ยมันไปจับ กับเอนไซม์ตัวนี้แบบ irreversible นะจับปุ๊บทำไมคะตัวนี้ทำงานไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีการสลายใช่ไหมเหมือนถูกตัดน้ำท่วม ถูกตัดเส้นทางใช่ไหมเพราะฉะนั้นสัญญาณมันจะผ่านมันไม่ผ่านไป ให้กับอีกเซลล์หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเซลล์ทำไง adaptation ในร่างกายพอมันไม่ไปนี่ก็ยิ่งส่งใหญ่เลยส่งใหญ่เลยนะส่งไปอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะ keep signaling เพราะฉะนั้นเนี่ยพอส่งไปแล้ว มันเหมือนอะไรอะ เป็นบ้า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงระบบเนี่ยมันก็ปั่นป่วนไปหมดนะคะ nervous system เนี่ยมันก็ fail นะระบบการทำงานของการส่งสัญญาณเนี่ยก็จะ fail เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวแมลงพวกนี้เนี่ยนะคะก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่แล้วก็หายใจ ตามปกตินะคะมันก็จะตายไป นะคะอันนี้ก็เป็น irreversible inhibitor นะคะ อันนี้รู้จักไหมคะ lice lice ก็คือเหา ใช่ไหมเวลาบางทีเด็กๆเยอะๆติดเหามาเหมือนกันเขาก็ใช้ไอ้ตัวมาลาไทออนเนี่ย บางทีไม่รู้เคยใครเคยเป็นบ้างเนี่ย <laughs> เขาทำยังไงเขาก็เอายาฆ่าแมลงที่มันไม่แรงมากนะคะ แล้วก็แบบอะไรเอาผ้าห่มเอาไว้สักเล็กน้อยเพื่อให้เหามัน ขึ้นสวรรค์ไป นะ อ่ะ irreversible อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้เป็น insecticide ด้วยนะคะเป็นไอ เอนไซม์ตัวเดียวกันเลยนะคะ acetylcholine esterase เนี่ยนะก็คือ DFP DFP ย่อมาจากนี้นะคะ diisopropyl fluorophosphate ก็คือโครงสร้างอันนี้นะคะ นอกจากจะใช้เป็น insecticide แล้วเนี่ยนะฮะตัว DFP ยังใช้ประโยชน์ในการ ไปวิเคราะห์ identify ไประบุว่า เอนไซม์ที่ทำงานได้เนี่ยนะฮะ มันมี amino acid ตัวไหน ที่ทำหน้าที่สำคัญสำคัญพวกนั้น นะคะ เพราะ DFP นะสามารถที่มัน ไปยับยั้งเนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่มันไปจับตัวกับ serine residue serine side chain คืออะไรคะ วนเป็นครั้งที่ 5 serine แขนงข้างของมันคือ CH2OH ใช่ไหมคะ เห็นไหมมันตัว OH เนี่ยนะมันจะมา นี่คือ side chain นะคะ มันสามารถ